โอเค ขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณครับ
ที่เขาหาอีก
ทีละสองสามสี่ห้าคนได้ ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวลืมเนื้อเรื่อง ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณจ้าจ้า โอเคจ้ะ ทีนี้ เสร็จปุ๊บเราตัดมาฝั่งของพี่ผู้หญิงที่กำลังรอไอ้จ้อนกลับมา ซึ่ง ขำขำขำ คือเป็นคนต่างประเทศชื่อจอน มาอยู่ไทยชื่อจอนมันเรียกง่ายกว่า อ่าเสร็จปุ๊บฝั่งผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่ารอนานแล้วมันรอนานรอแล้วรอเล่า รอจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เริ่มแบบ คือเขาก็เจอคนมากมายเข้ามาในชีวิตเขาระหว่างที่รอจอนไปทำงานไปอะไรเงี้ยนะทีนี้เสร็จปุ๊บ เริ่ม แบ่งใจเป็นสองแล้ว เออก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันคือ สองใจใช่ไหมเนี่ย
เขาเล่นเล่นจ้อน
เป็นฝ่ายความรู้สึกของผู้หญิง
ที่วัฒนาเขาเล่นจ้อนไปดูเหรอ
ไม่ได้ไปหรอก
ตายมาวันนั้น
ฟังฟังจากในโทรศัพท์
ก็ลง
เออดูไลฟ์สด
ถ้าฉันให้เธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอให้ฉันเป็นเพียงทั้งใจ มันก็คงจะเป็น
แต่เมื่อคืนไม่ได้ไปถ่ายเหรอ
ที่ไฟ
ที่วัดอะไรอะประตูสินอะไร
จังเลนไปแล้ว
ยอมให้ใคร
เชิงเลนฉันก็ไป
เข้ามา
ไม่เจอ
คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนหนึ่งคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยมี ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสิ้นใจก็รักเธอ แม ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทำให้ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยให้เขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจให้จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
คนก็ไม่เคยด้วยนะลูกก็โดนหนีอีก มาจากมาเลเซีย ครั้งแรก
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจให้จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
อากาศเย็นไอ
ขอบคุณครับ